คันเว้า
เคยบ่
คันคันยามเว้าก็ย้านมันสะเทือนย้านท้องสะเทือนย้านมันแปดออกมาเนาะ ก็บ่เว้าแล้วเป็นเป็นกึบไปเลยแหมผู้ใดถามหยังก็บ่อยากปากบ่อยากเว้า บ่
ดอกทานตะวันอีหล่าก็บ่เอามาจ่อย
อันผู้ใดเนาะสิไปเอาให้เนาะ เอาโนดโนด
นี่ดิ
อันย่างไปเอาดอกทานตะวันอยู่หันไม่พอนะเอาแนวขีบมาพร้อมนะลูกลูกสีชมพูกับสีม่วงแนวขีบมัน พูนอยู่ศาลาร้อนศาลาลอยศา
ทางทางทางไปห้องน้ำ
ทางไปสุขาน่ะลูก พูนมันพอพอเอ็นเข้าท่วม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมบอย ศิริชัยจากคณะหมอลำใจเกินร้อยเพจหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
จ้าอีฉันหนึ่งหวึ่งใช่ใจเกินร้อย
ครับ
คณะหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคลับนะคะ
เอามาเหมือนสวนเลยติ
เอาอันเดียวไหมล่ะ
เออคือเอามาขณะเอามาเหมือนแล้วก็ใส่เหมือนแต่อันนี้ก็สั่นไอ้สิใส่อันนี้
จ้าอีหล่าใส่อันนี้ก็ได้
อืม ครับอันนี้ไอ้ใส่
จ้า
ของอีละของไอ้คือเป็นอาญาเนี่ย
อีหล่า อาญาก็งามคือเก่าหั่นล่ะ อาญาก็อาญางามดอก
ครับเขาเอามาสองอันไอ้ก็เลยขออีหลาใส่ อีหยังนี่มีหอดอีหยังนี่
เนี่ย
<laughs> มีหอดหมากสตอ
ย่าย้ำยางมันบักไข่สาเด้นั่น
มีหอดหมากหมาก หมากสตรอเบอรี่ เดี๋ยวไอ้สิใส่น้ำสัน อีหลา เว้าให้ฟังแหน่เคยมีประสบการณ์บ่
จ้า
มื้อใดไปลำแล้วบ่มีห้องน้ำแล้วเข้าป่าจั่งซี้แหม
ประสบการณ์ โอ้หลายตัว
เออเว้าให้ฟังแหน่
อัน พี่น้องเอ้ยคันมันใดบ่มีห้องน้ำแต่ว่ามีป่าทางหลังก็ดีใจอยู่ดอก
เออ
แต่ว่าดีใจแล้วก็เสียใจห่าลางเที่ยเข้าไปเนาะมันบ่มีฟืนมีไฟออกไปนำยามออกมาก็จักหยังติดตีนติดขาออกมานำ ผู้ใดเข้าไปก่อนก็อยู่ทางหน้าผู้ใดเข้าไปช้าก็จักสิบุญไปจั่งใดแหน่ถ้าผู้ใดมีไฟไปนำก็ไคแหน่คันผู้ใดบ่มีไฟก็ พยายามสืบกลิ่นเอาคันไปหม้องใดคันถือกลิ่นแนวบ่ดีเราก็ถอยย่างไปทางใหม่ ไปซั้นล่ะ
อีหล่าบ่ย้านผีติ
อันเอาเว้าเรื่องผี
อ้ายเคยเด้ อ้ายเคยอ้ายสิบอกให้ฟังประสบการณ์เรื่องบ่มีห้องน้ำ ไปไอ้ ลำอยู่ป่าอ้อยแม่นบ่ป่าอ้อยก็อยู่ไกลเวทีเติบเด้คือมื้อนั้นแบบ สุดๆคักอีหลีหนักคักแล้วว่าซั่นเถาะอดบ่ได้อดรอจนการแสดงจบบ่ได้ฟ้าวฟ้าวแบบว่าคือลงมาเกือบเป็นบ่ทัน ใส่สุดเพชรเหลี่ยมๆนั่นล่ะไปเลยมนป้าอ้อยควกๆไปทั้งยันคนเห็นเนาะ กระถอดกางเกงออก บ่ทันได้ อันนั้นซ้ำจังใดจังคือจังมีมือคนมาตีดากอ้ายนี่แหมเป๊ะบัดนึงอ้ายแล่น ให้ว่าจนว่าดากม่นลมอ้อมเลยว่ะ
เขาบ่ได้ยุ่มมันล่ะว่าติ
เออ
ลืมยุ่มแล่นมา
จนว่าเศร้าปวดเลยแหมอ้ายย้านผีคือจังมีคนมาบายดากนี่แหม
อีหล่า
ประสบการณ์อีหลาเด้
ประสบการณ์อีหล่าเนาะอีหล่าสิเว้าความจริงให้ฟังอีหล่าบ่อยากอายดอก บ่มีห้องน้ำป่าก็บ่มีหม้องใดก็มีแต่ไฟแจ้งๆ
เออ
อันก็เหลียวเห็นไปอัน เหลียวเห็นคุนั่นแหล้วคุร้างเนาะ อีหล่าก็จับคุมาก็นั่งแม่นอยู่คุพู้นแหล้วนั่งพอดีเพิ่นนุ่งผ้าสโลงนุ่งผ้าสโลงไป ผ้าสโลงก็เขียนเอิกได้อีหล่าก็รวมลงไปเทิงคุเทิงหยังอีหล่าก็นำเลยแหล้ว ก็ถือกระดาษไปนำอยู่ล่ะอันกระทำทรงเด้อันคนย่างกายไปอีหล่าก็ทำทรงร้องเพลงเซย อ้อยอ้อยเว้าเล่นอยู่ผู้เดียวอ้อมแอมแอมไปเซยแต่ว่า ตาขี้ใส่คุแหม เว้าหลอนๆว่ามันบ่มีหม้องสิไปเนาะป่าก็บ่มีห้องน้ำก็บ่มีมันกันดารหลายอีหล่าก็ขี้ใส่คุเอาผ้าสโลงห่มตุ่มเอาเอาย้านคนท้วงย้านคนรู้จักว่าเจ้าของขี้ใส่คุอีหล่าก็
ลองเพลง
ทำทรงร้องเพลงจักว่าเพลงอิหยังแหน่เอามาใส่กันมาล่อมมาแล่มไปก็อีหล่าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพลงก็บ่เป็นเพลงดอกหน้างวกหน้างวกหลัง โอ้ยจะแม่นกรรมแม่นเวรซะก็บุญคุณคุก็บ่ลืมดอกคุร้างก็ได้ นั่นล่ะประสบการณ์
แล้วแล้วมีอีกบ่วันนี้
มีอีกอยู่เทิงรถ
เด็ดกว่านี้
อยู่เทิงรถพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่ทั้งรถบัสเนี่ย
อยู่เทิงรถบัสอีหล่าขี่เทิงรถบัสก็มี
เอา คือบ่บอกโซเฟอร์จอด
มันในเมียง
เออ
ในเมียงก็สิจอดปั๊บก็จักสิก็เป็นไสหูเมียขึ้น
ทั้งทางด่วนติ
มันมันเป็นทางด่วนสิไปกรุงเทพก็เป็นทางด่วน
เออ
มื้อนั้นสิมัน
มันบ่มีห้องน้ำเนาะ
บ่มีห้องน้ำรถบ่มีห้องน้ำคันสิบอกโชเฟอร์จอดจอดแล้วจักสิไปไสบาดเขามาสิให้กันเข้าอีหล่าก็มีคุอาบน้ำถังซื้อถังสีเนาะ บาดนี้ งวดนั้นอันถุงใส่ดอกไม้อีหล่านี่ล่ะมันเป็นถุงใหญ่ๆเนาะถุงพลาสติกใหญ่ๆ
ถุงดอกทานตะวันเนี่ย
แม่นดอกถุงดอกทานตะวันอีหล่าก็
เอาสุบใส่คุ
เอา ซุบลงไปในคุถังอันอาบน้ำมันล่ะบาดก็เกี่ยวปลามันออกไปเทิงอีหล่าฟ้าวเนาะอัน กับผ้าห่ม โตโตนั่นแหล้วล่ะอันอีหล่าก็ ฮ้อนบ่ฮ้อนนี่ก็ มันมันเจ็บแฮงเนาะมันทนบ่ไหวแล้วอีหล่าก็ห่มผ้าโตโตเข้าไปในทางในนางในนั่นล่ะรถเต้นบาดใดโอ้ยอีหล่าก็จัก
อย่าเปียดเด้อว่าติ
เทิงย้านมันเปียดใส่อันผ้าห่มกับพอง นั่นล่ะประสบการณ์
โอ
หยัง้ก็ซุ่ม
โซเฟอร์ก็บ่มีหม่องจอดให้
ย้านซุ่มเขาเด็กน้อยเขาก็นอนหลับอยู่ข้างๆเนาะ
แต่ว่าเรื่องอันเจ็บท้องปวดหนักปวดเบานี่มันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตาย
ห้ามกันบ่ได้อีหลีเป็นตาตายอีหลี ข้าหนึ่งกับอีหลาได้ทิมอีหลาได้ทิมกางเกงได้แก้กางเกงทิมหลายผืนแล้วเด้
<laughs> เออ
ย้อนย้อนขี่ใส่ส่งแหม ย้อนขี่ใส่ส่งมันบ่มีหม้องนั้นเนาะก็มันแปดออกมาบ่ได้ก็ยุ่มบ่อยู่ หน้าก็เหลียงเพราะหน้าเด้ คนมีคนก็ย้านมีความผิดเนาะ
เออ
ย้านเด็กน้อยตื่นย้านเด็กน้อยว่าให้
เออ
ก็แปดออกมาบัดใดก็อีหล่าก็โอ๊ย ตัวสิแล้วได้ก็จับถุงพลาสติกตุ้มๆแล้วก็ม้วนไว้ในถังหั่นล่ะมัดปากมันดีๆก็ปิดฝาอีก
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตายอีหลีเดะอ้ายก็เคยตอนอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ คันจำบ่ผิดลำอยู่อำเภอกุมภวาปี แบบมื้อนั้นก็ท้องเสียอากาศร้อนๆจั่งซี้ล่ะบางครั้งมันกินอาหารก็จักว่าอิหยังแหน่เนาะ ครับ อ้าย ถอดชุดเกือบแม่นบ่ทันมันเถาะแล่นไปบ่ฮอดห้องน้ำหั้งสิเห็นห้องน้ำเท่าใดหั้งหั้งปวด <laughs> เห็นประตูห้องน้ำอยู่นี่เข้าบ่ได้แหมมันสิออกแล้วอ้ายก็นั่งต่อหน้าต่อตาคนหลายๆนั่นเลย อ้ายเสียดายกางเกงแหมอ้ายบ่อยากขี้ใส่ส่ง แล้วแต่ไผสิคิดว่า <laughs> แล้วแต่ไผสิเห็นหยังเลยตอนนั้นคือ คือบ่คิดชีวิตเลยวันเถาะต่อหน้าต่อตาคนหลายๆเลยนี่อ้ายกำลังสิฮอดห้องน้ำแล้ว เห็นประตูห้องน้ำอยู่นี่อ้ายบ่ฮอดแหมหั้งเห็นห้องน้ำเท่าใดหั้งปวดคัก
คันเว้า
เคยบ่
คันคันยามเว้าก็ย้านมันสะเทือนย้านท้องสะเทือนย้านมันแปดออกมาเนาะ ก็บ่เว้าแล้วเป็นเป็นกึบไปเลยแหมผู้ใดถามหยังก็บ่อยากปากบ่อยากเว้า
โอ้
นี่ล่ะทรมานว่าผู้ลางคนว่าโอ๊ยจักแม่นเป็นตาม่วนไปนำหมอลำเป็นตาม่วนเป็นตาดีเนาะว่าซั้น
อืม
ยามม่วนเราก็ม่วนยามทุกข์เราก็ทุกข์ทุกข์ก็ทุกข์คักม่วนก็ม่วนคักอีหลีเดะ ผู้ลางคนว่าเฮ้อจักแม่นสำบายเนาะจักแม่นไปหาเงินสำบายโอ๊ยคำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอนขึ้นเทิงรถก็นอนก็หัวฟัดหัวค้อนยามปวดขี้ก็บ่มีหม้องไปก็ขี้ใส่สาดใส่แพ
เออ
พี่น้องเอ้ยพังเที่ยก็ได้ถิ้มฮอดผ้าห่มพู้นล่ะมันขี้ใส่ผ้าห่ม ปาด